สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบเพาะกับแทนหน่อยอีกแล้ว แทนหน่อยคนรอ ฮะ สบายดีปะลุงนะแม่ลูก สบายดีปะลุง จอมมึน อยากบักหลายอยากเห็นอะไรลูกบักหลาย อืม
กาไก่ก็ว่าบ่ตี ย่านเหยียบตีน
ห้ามกินยังลูก เอ๊ะ เอ๊ะ ห้าม แม่ตีปากไร อีหยังมัน อุ้ยให้มีตำตัวนะก็ลูกอีหยังอันนี้ บ่ ให้มีตำตัวนะก็เฮ้ย เอาเอา จอมมึน
ไปหามาโว้ย บ่มันเด้พอดี พอดีหนหวยเนาะลุง
หลายเห็นอะไร อยากไปใช้ลูก มาแม่มาแม่ไปเอาบานให้เอาบ่บานนั่นนี่เอาบ่บาน เอาอยู่ มาแม่เอาให้เนาะ สบายดีปะลุงนะแม่ นั่นนะไพ่นะไพ่อยู่ในกล่องนะ ไพ่นะอยู่ในกล่องนะ ไพ่อยู่ในกล่องนะ เอาเอา เอาพี่ตี้หันมาทางนี้ อืม จอมมึน เอา เอา เอาเอา วาย วาย วาย
เนี่ยเนี่ย
โอ้ย อย่าก่อเอ้ย ใครจะไปเก็บให้บาท
อืมนี่ให้เก็บหายแล้วบาท
ไปนะแม่
วันนี้แม่เก็บเองนะแม่
เก็บเองนะแม่บัดเอาย่างไปอืม เอาย่าง ย่างไปเก็บเอง อืม อืม อืม
เศร้าสกอนจะมาเซิร์ฟเราแดงๆเลยนะ
อะลูก อาจะติงน้อยจะจะติงน้อยจะติงน้อยจะจะติงน้อยโอ้ย โอ้ยเอ้า
หาไม่น้อย
เอาย่างย่าง ย่างย่างย่างให้ป้าลุงเอาตังค์ให้เออเดี๋ยวแม่สิไปเอาให้เอายืนท่า ยืนท่าแม่อยู่นี่เด้อ เดี๋ยวแม่ไปเอาบาทให้เด้อ ท่าแม่อยู่นี่เด้อ เอา เอา เอายังลูกเอายังเอายัง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยน้องแทนน่ะเจาะมึนนะ มึนคัก จะอยากไปใส่ มาหันอยากไปไฟ หืม
มัน
ฮะ
มันมันไผนั่นน่ะไผน่ะ ไผ
ไผนั่นเด้นะ
ไผ
บ่
ไม่ว่าแต่นี่น้อยอะไร
หาม ไผนี่นะ นี่นะ ในน้อยนี่ไผนี่นะ ฮะ อย่าขี่รถจักรพี่น้องเอ้ยน้องแทนนะ เสือ เสือสิกินแล้วแหละแบบนี้นะ อืมไปลากกระเจรถปู่มา อืมเอากัด มันกระดำเลยลูก มันสีดำของปู่ เออเสือ
โอ้ยหัวอยู่ข้างหัวค่อยปานสมบูรณ์เลย
เสือเสือเสือ อืม
ตีกูตีหัวมัน เดี๋ยวเขาก็ปีโควิดเขาปิดบอลเขา
เสือเสือ
เดี๋ยวไปตีเลย
เสือเสือเสือ
โอ้ที่นี่ที่ไก่ไผ่ในบ้าน
บอกเลขป้าลุงนะแม่ลูกบื้ออื่นมาฮื้อเลขออกแล้ววันที่สามสิบเลขออกแม่นบ่พี่น้อง วันที่สามสิบเลขออกแม่นบ่ จะหน่อยจะหน่อยปู่มาได้ จะหน่อยปู่มาเอากระแจรถลาวได้ จอมมึนจอมแสบ ขี้ดื้อ เมื่อคืนนี่นะ ประมาณ หาทุ่ม หาทุ่มเที่ยงคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ยน้องแทนตื่นนอนนำทาแม่เพราะว่าแม่น้องแทน แม่น้องแทนไปหาเยือง ไปหาเยือง
นี่เมื่อคืนคลิปของสิบนาทีกันลง
อืม บ่ได้เบิ่ง
การโฆษณาแล้วก็บ่ได้ในโลกจิตเหมือนกัน
ลบถิ่มแล้ว
เนาะ
อ่ะ ลบถิ่มแต่เมื่อคืนนี่
อาจจะโทรออกมาโทรบ่ติด
บ่ติดขอยปิดเน็ตไว้ พาก็ลงหวยมือมืออัน อัน
อืม
นอนนำเท้าแม่ประมาณหาทุ่มนี่แหละ
ชวนได้ใช่บ่
จนฮอดตีสามพี่น้องเอ้ยตีสามนี่ยังบ่ได้อยากนอน โพดโพดน้องแทนเฮ็ดเส้น นอนนำเท้าแม่แล้วตื่นมาแล้วบ่นอน เพราะว่า เพราะว่าน้องแทนบ่ได้นอนนำเท้าแม่ นอนนำแม่น้องแทนนี่แหละ นอนนำอัน เพราะว่ามื้ออันนะแม่น้องแทนไปหาอยู่หากินเนาะ กลางค่ำกลางคืนกะ ไปหาอยู่หากิน อีแม่หัวเมื่อมายังบ่นอนอยู่ตาน่ะสิหลับ คานไปคานมาอยู่กลับไปกลับมาบ่นอน บ่นอนแม่ใหญ่ก็บ่นอนนั่นเพิ่นเองนี่แหละ กลับไปกลับมาคานไปคานมาเพราะว่าคานไปแต่ละเทื่อก็เช่นนั่น แม่เนาะเห็นแม่นอนอยู่ถ่าอยู่บ่นอน อันนี้คานไปคานมาก็บ่เห็นแม่ บ้านนี้ตื่นมาแล้วเฮ็ดอะไรก็บ่นอนเฮ็ดอะไรก็บ่นอนถ้าแม่ก็เลยเอิ้นมาอุ้มเอาตีสามจนได้นอน อืมตีสามก็ ยังบ่อยากนอนซ้ำ กลุ่มให้นอน เฮ็ดอะไรก็บ่อยากนอนเฮ็ดอะไรก็บ่อยากเล่นกับพ่อซะ พ่อน่ะพ่อน่ะลุกขึ้นมากินข้าว ลุกขึ้นมากินข้าวอะไรลูกกะ ลูกก็อยากมั่ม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  <laughs> ลูกก็มั่มมั่มมั่ม ลูกพ่อก็เลยเอาขนมให้กินก็เลยลูก ลูกกินขนมพ่อกินข้าว ลูกกินขนมพ่อกินข้าวเมื่อคืนนี่นะโอ้ยแม่น้องแทนน่ะยอม อย่าเป็นอีกเด้อวะ พโยดใหญ่มากแหละเปลี่ยนนิสัยใหม่น้องแทนนี่นะ อย่าไปทิ้งของกูนะลูก หาเขา เสือนี่นี่เสือ เสือ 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 ตีสามบ่ได้ปะตื่นตั้งแต่เช้าๆตื่นแต่หกโมง บ่เหาะจำหกโมงประมาณห้าโมงปลาย นอนตื่นแล้วก็ แม่น้องแทนก็ ตื่นนำ โอ้ยน้องแทนเฮ็ดเสร็จแต่เก้านะเพิ่นสินอนอานมให้กินนะเพิ่นสินอนอันนี้ฮือ เพิ่นกับพยศเฮ็ดให้คนพยศเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่น้องแทนน้องแทนนี่จักคือไผพี่น้องว่าบ่แม่ก็บ่คือพ่อก็บ่คือสงสัยลูกคนข้างบ้านเอาว่าเล่นซื่อๆเด้อพี่น้องอาจสิคืออั่นเมื่อบ้านทางพุ่นผัดว่าคือน้องน้องอั่นน้องแม่น้องแทนน้องน้องชายนี่แหละเวลาคือไผก็ว่าคือน้องแทนจอมมืนน้องแทนขี้ดื้อบ่รถปู่เด้อลูกอันนี้นะเอออันนี้นะรถปู่เด้อบ่แม่นรถเฮาเด้อนี่นะมีงามลูกงามอันนี้อันนี้ตามันอันนี้ดังมันอันนี้ตานี่ตาดังปากตาดังปากนี่บักหลายมีตามีดังมีหูอันนี้หูมันนี่ลูกมันสิดังของปู่เด้อลูกมันสิดังของปู่ปู่สิให้ปู่สิให้ปู่โมสิให้ปู่โมสิให้เด้อเอาไว้เนาะเอาไว้เนาะอือเอาไว้เนาะฮ้อนแล้วพี่น้องอากาศฮ้อนแล้วสังเกตน้องแทนโลดใส่สูงขาสั้นใส่เสื้อขาสั้นอาบน้ำแล้วเรียบร้อยน้องแทนอาบน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วป้าเอ้ยอาบน้ำห้องก็ออกมาแต่บ้านบายบายด้วยลูกบายบายด้วยบายบายกระลิงใส่ลูกกระลิงกระลิงกินกุบเห็นอะไรกระลิงกระลิงกินกุบกระลิงเห็นอะไรลูกนี่เด้นี่นี่อืมอะกระลิงกระลิงอะกระลิงกินกุบกุบตาแมวฮะมานี่มาหน่อยนี่เฮ้ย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 ไล่งัวพี่น้องเอ้ยงัวมากินเพื่องกับงัวผูกงัวไว้ผูกงัวเทิกไว้เหี่ยวไผเหี่ยวนี่นะน้องแท้นะเนี่ยก็ขึ้นเพิ่นก็บ่ได้ใช้เพิ่นเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิตื่นดูแน่ ตื่นดูเพราะว่าเพิ่นเปียกแล้วเพิ่นสิตีงเนาะ เพิ่นสิตีงเพิ่นสิอันนั้น แล้วก็ตื่นมาแล้วก็บางทีก็ เพราะว่าในเทิงหัวน่ะแม่น้องแทนเอาโทรศัพท์ไว้ ตื่นมาแล้วบางทีเทิงหัวก็ สิหาโทรศัพท์ หาโทรศัพท์ได้เห็นโทรศัพท์แล้วหัวแฮ่ๆๆแล้วบัด น้องแทนน่ะ จอมมึนน้องแทนนี่จอมมึนแฮงหลาย เอามื้อน่ะมื้อน่ะแม่น้องแทนเว้าเอาหยอกกันหำ มาค้ำสิเอาน้องบ่ตีตีอันแม่นะ ตีเอิก บ่อยากได้บ่จัก <laughs> แต่ว่าแม่น้องแทนก็คือสิโดนอยู่ดอกพี่น้องจะสิเอาน้องเอาน้องให้น้องแทนก็ ยังโดนอยู่ดอกเพราะว่ายังบ่มีเงินเนาะยังหายัง ยังรายได้ก็ยังบ่มียังหา หาเช้ากินค่ำแต่ว่า อีกโดนอยู่ดอกสิได้มีน้องเนาะพี่น้องเนาะ ป้าลุงเนาะอีกโดนอยู่ดอกให้เนาะ เหิน เหิน อีกโดนอยู่ดอกป้าลุงเอ้ยน้องแทนยังสิได้มีน้อง ให้มีให้เห็นเฮือนแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย ให้สร้างเฮือนแล้วก่อน อีกประมาณให้น้องแทนประมาณสองสามปีพู้นแหละ สามสี่ปีก็พอดีแหละ เอายังลูก สบายดีป้าลุงนะแม่ลูกเสียงดังแฮง ได้ได้กะถ้าผิดพลาดนั่นได้กะ อืม อืม ถ้าผิดพลาดอันใดกะแม่น้องแทนกะกะขอโทษขออภัยเนาะป้าลุงเนาะ อยากไปเออเดี๋ยวแม่พาไปเอาไปสบายดีสบายดีป้าลุงก่อนงอแง พวกนี้อบุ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 มันสิมาซนหัวเฮาเลย สบายดีป้าลุงได้ได้กะถ้าผิดพลาดอันใดกะขอโทษขออภัยเนาะ <laughs> จอมมึน ถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยป้าลุงเอ้ยในรายการคลิปหน้ากะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนหน่อยเด้อขอมกขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุง จอมมึน